ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆเปิดไปที่หน้า สี่สิบ แล้วทำแบบฝึกหัดข้อที่ สี่ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดข้อที่ สี่ กันนะคะ ข้อที่ สี่ โจทย์บอกว่าจงหามัธยฐานของความสูงในตารางแจกแจงความถี่ ค่ะ แล้วนี่ก็คือตารางที่โจทย์กำหนดให้มานะคะ จะมีความสูงความถี่และความถี่สะสมค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาความถี่สะสม ก็จะเท่ากับ สอง เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบสอง สามสิบเจ็ด และ สี่สิบ ค่ะ ค่ะ หาได้จาก เอ่อ ตรงนี้จะเป็น สอง นะคะ แล้วหาได้จาก เจ็ด หาได้จาก สอง บวก ห้า เท่ากับ เจ็ด เจ็ด บวก เจ็ด เท่ากับ สิบสี่ แล้วเราจะหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ สี่สิบ ค่ะ จากสูตรนะคะ เอ็ม อี ดี เท่ากับ แอล ศูนย์ บวก I วงเล็บเปิด N ส่วนสอง ลบ เอฟ หนึ่ง ส่วนด้วย เอฟ สอง ลบ เอฟ หนึ่ง วงเล็บปิดค่ะ ค่ะ จากตารางนะคะ N ส่วนสอง คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมดจะเท่ากับ สี่สิบ ค่ะ ส่วนด้วย สอง เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ แอล ศูนย์ นะคะ คือขอบรากของอัฒภาคชั้นที่มีมัธยฐานก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า หาได้จากอัตภาคชั้นระหว่างชั้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บวก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ส่วน สอง จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า ค่ะ I นะคะ ก็คือความกว้างของอัฒภาคชั้นค่ะ ตัวอย่างเช่น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด I ก็จะเท่ากับ ห้า ค่ะ เอฟ หนึ่ง นะคะ คือความถี่สะสมของอัฒภาคชั้นที่เป็นค่าต่ำกว่าชั้นที่มีมัธยฐานนะคะ จะเท่ากับ สี่ ค่ะ เอฟ สอง คือความถี่สะสมของอัฒภาคชั้นที่มีมัธยฐานจะเท่ากับ ยี่สิบห้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวนภารีชมรัตน์เลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆเปิดหน้าที่ สี่สิบเอ็ด และทำแบบฝึกหัดข้อ ห้า กันค่ะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ข้อ ห้า จงหามัธยฐานของข้อมูลจากตารางแจกแจงความถี่ต่อไปนี้ โจทย์นะคะให้ตัวแปรว่ามี สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ความถี่คือ ห้า แปด สิบ เก้า แปด เจ็ด ห้า สาม วิธีทำนะคะ เราก็จะหาผลรวมของความถี่นะคะ ก็คือ n เท่ากับบวก ห้า บวก แปด บวก สิบ บวก เก้า บวก แปด บวก เจ็ด บวก ห้า บวก สาม n ก็จะเท่ากับ ห้าสิบห้า n ส่วนสอง เท่ากับ ห้าสิบห้า ส่วนสอง ที่จะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ค่ะ จากนั้นเรามาสร้างตารางแจกแจงความถี่สะสมได้ดังนี้ ตัวแปร ก็จะเรียงตามเลข สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ความถี่ก็ ห้า แปด สิบ เก้า แปด เจ็ด ห้า สาม ผลรวมของความถี่เท่ากับ ห้าสิบห้า นะคะ จากนั้นหาค่าความถี่สะสมก็จะได้เท่ากับ ห้า สิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบสอง สี่สิบ สี่สิบเจ็ด ห้าสิบสอง และ ห้าสิบห้า ค่ะ การหาความถี่สะสมนะคะ คือการเอาเลขความถี่กับความถี่สะสมมารวมกันค่ะ ก็คือเช่น แปดบวกห้า จะเท่ากับ สิบสาม สิบสามบวกสิบ ได้ ยี่สิบสาม เป็นต้นค่ะ จากนั้นเราหาค่าความถี่สะสมที่มากกว่า n ส่วนสอง ก็คือ n ส่วนสอง ที่เราหานะคะ จะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ซึ่งความถี่สะสมที่มากกว่า n ส่วนสอง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า จะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสาม กับ สามสิบสอง นะคะ ก็จะเป็นอยู่ที่ตำแหน่งที่ สามสิบสอง ค่ะ จากนั้นค่าของตัวแปรที่มีค่าความถี่สะสม สามสิบสอง คือ เราดูที่ความถี่สะสม และดูที่ตัวแปรจะเท่ากับ สี่สิบสี่ ค่ะ ดังนั้นมัธยฐานคือ สี่สิบสี่ ค่ะ วิธีที่จะรู้ว่ามัธยฐานคือ ยี่สิบ เลขที่ สี่สิบสี่ นะคะ สังเกตจากโจทย์ สี่สิบเอ็ด ความถี่มี ห้า ก็เท่ากับว่ามี สี่สิบเอ็ด ห้า ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ลืมตัวหนึ่ง ห้า และ สี่สิบสอง แปด ตัว ก็ ที่การหาจะเขียนทั้งหมดนี้เลยก็ได้ หรือที่สังเกตก็คือ สี่สิบเอ็ด มี ห้า ตัวนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ สิบเอ็ด ห้า สี่สิบสอง มี แปด ตัว สี่สิบสาม มี สิบ เป็นต้น และค่าของความถี่สะสม ที่อยู่ระหว่างคือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ก็ต้องอยู่ในระหว่างของเลขนี้ ที่เป็นตำแหน่งที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เพราะว่าตรงนี้ค่าของความถี่นั้นเป็น ยี่สิบสาม ค่ะ
มัธยฐาน คือ ค่ากลางที่ต้องการหาตัวที่อยู่ตรงกลาง มีอยู่สองแบบคือ มัธยฐานข้อมูลไม่แจกแจงความถี่ และมัธยฐานของข้อมูลแจกแจงความถี่ ข้อมูลไม่แจกแจงความถี่ เช่น สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด จะได้ว่าตัวที่อยู่ตรงกลางคือ ห้า แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นถ้าข้อมูลชุดนี้เป็น สอง ห้า สิบเอ็ด เจ็ด สาม จะได้ค่ามัธยฐานเป็น สิบเอ็ด อีกค่าหนึ่ง จำไว้ว่าข้อมูลชุดหนึ่งจะต้องมีค่ามัธยฐานเพียงค่าเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จะหาค่ามัธยฐาน ข้อมูลจะต้องเรียงจากค่าน้อยไปมากเสมอ
ข้อมูลตัวที่ n บวกหนึ่งหารด้วยสอง
มัธยฐานก็คือ แต่ถ้าข้อมูลชุดหนึ่งมีข้อมูลทั้งหมด สิบ ตัว จะได้ว่ามัธยฐานคือข้อมูลตัวที่ ห้าจุดห้า ซึ่งข้อมูลที่เรามีนั้นไม่มีตัวที่ห้า
ตัวที่ห้าจุดห้าแน่นอน
บวกตัวที่หก แล้วหารด้วยสอง
เราจึงหาได้จาก
มัธยฐานของข้อมูลแจกแจงความถี่จะต้องหาค่าตัวกึ่งกลางให้ได้คือ
คือตำแหน่งที่ n ส่วนสอง ของชั้นที่มีตำแหน่งตรงกลางอยู่
มัธยฐานของข้อมูลแจกแจงความถี่คือ
บวก i
ขอบ ที่คือความกว้างของชั้น คูณด้วย n ส่วนสองที่เป็นตำแหน่งของมัธยฐานลบ f ชั้นก่อนหน้าแล้วหารด้วย f ชั้นนั้น